ปาเจ ราจาริยาโหนติ คุณุตตรา นุสาสกา
เคยพร่ำเคยสอน เมื่อตอนที่ยังโง่เขลา ได้เรียนรู้ได้ขัดเกลา ชีวิตจึงงอกงดงาม ใครพร่ำเพียรสอนให้รู้คิดเขียนตอบถาม ห่วงใยใส่ใจติดตาม แม้ยามที่เราดื้อดึง จากกระดานดำจากถ้อยคำที่พร่ำพูดบน โน้มนำให้คนฝึกตน
คือครู
ส่งคนข้ามฝั่งแสนไกล
คนต้นแบบ ดูแลศิษย์ ใช้น้ำมิตร งามน้ำคำ
ส่งเสริมศิษย์รุ่นต่อไป
ทำการสอน เปี่ยมน้ำใจ
คำสอนสั่ง
ห่วงใยเอื้ออาทร
เตือนใจ
ไม่เหนื่อยอ่อนกับงานสารสร้างคน คือแบบมิตร ร่วมกิจเพื่อนผองพรรค ไม่รู้จักปฏิเสธ อ้างเหตุผล พร้อมช่วยเหลือเพื่อสานงานชุมชน ไม่เคยบ่น เป็นที่มา โจย่าตาย คือผู้นำครอบครัวธานีรัตน์ รู้การจัดเรือนเหย้าตามเป้าหมาย บุตรดั่งหวังงดงามทั้งสามชาย ญาติเยี่ยมกรายสุขเกษมปลื้มเปรมปรี คือแบบคนรู้กำหนด รู้บทบาท รู้โอกาส รู้คุณค่า รู้หน้าที่ อานิสงส์จงส่งสุข ทบทวี
ที่เคยสอน
แด่ครูดี ครูอาวุธ
ที่เคย
สุดศรัทธา
ครูยังคอยรอให้เรามาพบเยี่ยมหา ก้มลง
ชาวยสโชคดีที่มีครูโชคลาภ ซึ้งซึมซาบพระคุณอยู่ไม่รู้หาย เป็นครูเก่งหาญกล้าอย่างท้าทาย มีเป้าหมายอุดมการณ์งานสร้างคน เป็นครูดีใครอย่างไรไม่เคยบ่น ใครจะก่นต่อว่าใครไม่เคยสน เป็นสุขได้ไม่ต้องใช้ความอดทน ถึงหนาวร้อนผ่อนปรนให้ฉ่ำเย็น รักพวกพ้องน้องพี่ดีต่อศิษย์ เป็นมิ่งมิตรเทียนส่องให้มองเห็น ชี้ช่องทางกระจ่างให้ทำได้เป็น ตีประเด็นแก้ปัญหาประดามี วัยเกษียณถึงเวลาคราหยุดพัก วางงานหนักได้งดงามตามวิถี แม้คืนเปลี่ยนเวียนผันวันเดือนปี ขอครูมีความสุขยิ่งเหนือสิ่งใด
ดวงหน้าปริ่มยิ้มแย้มดูแจ่มใส ใครเข้าใกล้หายทุกข์มีสุขสันต์ มีแต่ความอบอุ่นไว้แบ่งปัน คือพี่เล็กผิวพรรณอยู่ในใจ เป็นที่พึ่งหลักชัยให้มวลมิตร เป็นที่รักของศิษย์น่าเลื่อมใส เป็นที่ยอมรับของใครใคร เป็นพี่ใหญ่ใจดีมีเมตตา ถึงวันนี้ครบวาระวันเกษียณ สู้ภาคเพียรสืบสานการศึกษา ผู้ทุ่มเทเพื่อศิษย์ตลอดมา จิตวิญญาสมค่าคำว่าครู ขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัย อำนวยชัยให้ชีวิตพี่เลิศหรู บารมีที่ทำคอยค้ำชู ให้พี่อยู่นิราศทุกข์สุขนิรันดร์
งามส่องฟ้า
วอนสายลมพริ้วผ่าน
เป็นเส้นตรงคงชัด บรรทัดเที่ยง ไม่เอนเอียงแบบอย่าง วางมาตรฐาน ยึดกฎเกณฑ์แจ่มชัด ปฏิบัติงาน งานวัดผลวิชาการจึงชัดเจน ภาระงานสารสร้างอย่างมุ่งมั่น ทำงานด้วยความขยันทุกคนเห็น เป็นคนที่ยึดตัวบทตามกฎเกณฑ์ งานจึงเป็นระบบครบวงจร ในร่มรั้วลานไทรแผ่ใบกว้าง ท่านเป็นหนึ่งแบบอย่างของผู้สอน เป็นคุณครูมีเมตตา เอื้ออาทร เป็นคุณครูรุ่นก่อนของโรงเรียน เป็นดั่งอิฐสร้างรากฐานบ้านยอสอ เนิ่นนานพอจวบการวานเกษียณ คนรุ่นใหม่ได้รู้ซึ้งถึงความเพียร เนิ่นจำเนียรยังศรัทธา ครูวารี
เมื่อเริ่มสร้างยส ก่อตั้งมา ก็มีครูปนัดดามาทอแสง เทียนเล่มน้อยส่องสว่างกลางลมแรง หมั่นปั้นแต่งศิษย์ของครูสู่เส้นชัย ครูในเขตก่อสร้างช่างยากเข็ญ อิฐกระเด็นท่อนไม้หล่นก็ทนไหว แดดจะส่องฝุ่นจะฟุ้งสักปานใด ก็ยังไม่กระทบฝันเมื่อวันวาน ยิ้มเย็นเย็นสู้สร้างเส้นทางฝัน ย้อนคืนวันครั้งเก่ามาเล่าขาน บุญคุณครูคู่ยอสอมาเนิ่นนาน จนถึงการอำลาหน้าที่ครู ขอให้ครูพักผ่อนคลายอ่อนล้า ลำนาวาเส้นทางใหม่ให้เลิศหรู เกษียณเพียงเนื้องานการเป็นครู ตระหนักรู้ศิษย์ซึ้งใจไปชั่วกาล
กราบคารวะ ระลึกพระคุณความดี ค
ครูผู้ปราณีครูผู้เมตตาการุณ
ด้วยท่าทีนุ่มนวลชวนใกล้ชิด ด้วยสายตาเป็นมิตรรับรู้ได้ ด้วยบุคลิกบอกความมีน้ำใจ รั้วลานไทรมีครูดีพี่ละออง เป็นคุณครูที่ชำนาญด้านภาษา สอนวิชาอังกฤษให้ศิษย์ผอง ประสบการณ์งานทำท่านช่ำชอง เป็นเข็มทิศชี้ส่องมองเห็นทาง ผ่านเวลาผ่านงานการสร้างศิษย์คือชีวิตของครูเป็นผู้สร้าง อุดมการณ์ยึดมั่นมิผันจาง สิบเจ็ดปีที่ร่วมสร้างรั้วลานไทรครูเกษียณหมดภาระแค่หน้าที่ ฝากคุณงามความดีของครูไว้ ครูละอองงามน้ำคำงามน้ำใจ เหนืออื่นใดงามสมค่าคำว่าครู
พระคุณครูจดจำไว้มั่นชั่วชีวันไม่ลืมเลือนจดจำไว้พระคุณครู
คุณครูสุธารัตน์เลิศบวร ครูผู้สอนสังคมบ่มนิสัย อบรมศิษย์อย่างมุ่งมั่นและตั้งใจ ให้ศิษย์ได้ตั้งตนเป็นคนดี ประพฤติตนเรียบง่ายเป็นแบบอย่าง แนะแนวทางงดงามตามวิถี ความพอเพียงยึดมั่นมานานปี เป็นศักดิ์ศรีแห่งคุณครูควรบูชา ซาบซึ้งเอ่ยซาบซึ้งในน้ำคำ ประเสริฐล้ำน้ำใจยากจะหา ช่วยเหลือเพื่อนยามทุกข์เดือดร้อนมา ยังซึ้งค่าน้ำใจมิตรไมตรี วาระเกษียณเวียนมาอีกคราแล้ว ขอพี่แคล้วคลาดภัยใจสุขสี สุขภาพพลานามัยสดใสดี ครอบครัวมีความพร้อมพรั่งได้ดั่งใจ
เพื่อวันต่อไป จงตั้งใจ
ครูมาดเข้มมุ่งมั่นภารกิจ ทุ่มอุทิศมุงานการสั่งสอน ดุจบรรทัดชัดเจนทุกบทตอน ไม่สั่นคลอนอุดมการณ์งานสร้างคน สอนคุณธรรมนำคู่การรู้คิด รู้ถูกผิด รู้พอเพียง รู้เหตุผล ใช้ชีวิตสมถะการครองตน เรียบง่ายบนวิถีความดีงาม ครูงามล้ำน้ำใจให้มิตรศิษย์ สุจริตยุติธรรมรักเกรงขาม ดังแสงเทียนสมรศรีดีสมนาม ชี้ถูกตามประจักษ์เพราะรักจริง ภาระท่านงามเด่นเป็นอนุสรณ์ จนถึงตอนเกษียณสมบูรณ์ยิ่ง ขอความดีที่สร้างมาอ้างอิง ศพสุขสิ่งชีพสดใสไปนานเทอญ
คนเก่งคนดี
ครูจิตสาวดีฉายสิริพันธ์ ปีเดือนวันหมุนกี่ครั้งยังแจ่มใส มีพรสี่ดูดีชะลอวัย ยังห่างไกลทีท่าชรากาย เป็นแบบอย่างชีวีที่ห่างทุกข์ บนวิถีเปี่ยมสุขดังใจหมาย ฝึกโยคะเสริมสร้างกำลังกาย สุขภาพดีไม่มีขายสร้างให้ตน ครูคนนี้รู้หน้าที่รับผิดชอบ ครูคนนี้มีคำตอบทุกเหตุผล ครูคนนี้รู้งานการสร้างคน ครูคนนี้อดทนส่องแสงเทียน ถึงเวลาครูวางมือที่ถือหนัก ถึงเวลาครูหยุดพักการเกษียณ ถึงเวลานั่งดูผลจากความเพียร
ริยา
ถึงเวลา
น
ผู้เรียนกราบซึ้งคุณ
คุณุตตรา นุสาสกา